การสูญเสีย เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหลือเกินเพคะ แม้จะพยายามทำตามที่มีรับสั่งกับหม่อมฉันว่า การสูญเสียเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักร ไม่มีกระไรอยู่กับเราตลอดไป และไม่มีกระไรจากเราไปตลอดกาลแล้วก็ตาม
เมื่อใดที่พวกเจ้าไม่มีคนคุ้มหัว เมื่อนั้น เจ้าจะรู้ว่า ลมปากของคน มันรุนแรงยิ่งกว่าพายุหลายเท่านะ
ตายแล้ว กินของเจ้านายเช่นนี้ได้เยี่ยงไร อีไพร่
เรียกใครว่าไพร่
ก็เรียกเองนั่นแหละ เพลานี้สิ้นสมเด็จเจ้าวังหน้าแล้ว เองก็ต้องกลับไปเป็นไพร่เยี่ยงเดิม
หากไม่ได้เล่นเพื่อนกัน พวกเองจะทำสิ่งที่น่ารังเกียจอย่างนี้หรือ
บัดสีที่สุด
หุบปากมึงไปเลย ออกไป
ทำไมความรัก ต้องมีแต่ผู้หญิงกับผู้ชายเท่านั้นล่ะ แล้วผู้หญิงกับผู้หญิงรักกัน มันผิดตรงไหน
ข้าก็แค่คนเล่นละคร รังเกียจหรือไม่จ๊ะ
ฉันต้องการให้ประจงเป็นประจงคนเดิม เพราะฉันก็รู้สึกกับประจง ไม่ต่างจากที่ประจงรู้สึกกับฉัน
พ่อกลัวเหมือนอย่างที่พ่อเคยกลัว แล้วจึงห้ามฉันมาตลอด
อะไรที่พ่อไม่ชอบ ก็อย่าทำ
คุณพระเจนอภิบาล ส่งคนมาอารักขาแม่ขำเลยหรือ แม่ขำ ก็คงตกลงปรงใจไปกับคุณพระ
หากพระองค์ชายทั้งสองพระองค์ จะทรงช่วยเจรจาสู่ขอคุณคำให้เยี่ยงนี้ คุณพระคงได้ออกเรือนเร็วๆนี้เป็นแน่
หากเราสลัดคนในใจทิ้งไม่ได้ เราก็เก็บเขาไว้ในใจ ดีกว่ามีชีวิตอยู่ต่อ โดยไม่มีเขาหนา
ความสุขของเรา ไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นก็ได้ เรามีชีวิตของเรา และชีวิตของเรา ก็แตกต่างจากคนอื่น และเรา ก็ไม่อยากให้คนอื่น มายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเรา
ข้าทำทุกอย่าง ก็เพื่อจะหมายว่าให้เจ้าสองคน ทำในสิ่งที่สยามควรเป็น นั่นก็คือผู้หญิงสยามจะต้องเป็นได้มากกว่าเมีย
ทรงตรองดีแล้วหรือเพคะ ที่รับหม่อมห้ามจากวังหน้ามาอยู่ที่นี่ มันทั้งสองเป็นที่โจษจันว่าเป็นพวกเล่นเพื่อนกัน
หากคุณสุดกับคุณขำเป็นอย่างที่เจ้าว่าจริง ข้าจะเป็นคนลงโทษสองคนนั้นเอง
หม่อมเป็ดสวรรค์ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ 20:30 น.เริ่มวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน